ุมังคลคาถาโหตุสพังสมังขลังลักขันตุสัพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสวดีโหตุนิรันตรังโหตุสพังสมังขลังลักขันตุสัพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสวิีโหตูนิรันตรังโหตุสพังสมังขลังลักขันตุสัพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสวดีโหตุนิรันตรังสัพเพพุทธาพระปตตาปจเจกานังจะยังพลังอรหันตานังจะเตชนะารักขังพันธามิสัสโส สเพพุทธาพระลพตาปเจกานังจะยังพลังอรหันตานังจะเตยเชนละขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาพระปตาปเจกานังจะยังพลังอรหันตานังจะเตเชนละขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาพระปตาปเจกานังจะยังพลังอรหันตานังจะเตเชนละขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาพระปตาปเจกานังจะยังพลังอรหันตานังจะเตเชนลกขังพันธามิสัพพโส สทธาพละปตาปเจกานังจะยังพลังอรหันตานังจะเตชนละคังพัดามิสัพพโสสภ菩提พละปตาปเจกานังจะยังพลังอรหันตานังจะเตเชนละคังพัามิสัพพโสสทธาพละปตาปเจกานังจะยังพลังอรหันตานังจะเตเชนลคังพัามิสปพโสพุทธังอธิธามีธรรมังอธิธามีสังฆังอธิธามีด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิสารอนุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพรัฒนาใยด้วยการสาธยายบทสวดต์พระสูตรพระบุต และว่คคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าคอ้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงคอยข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายปวด้อนมโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่อโนโุมวทนาแล้วปวดดับโยวอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น,นเปี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระประิจงสำเร็จศักดิ์สิทธุทประการเทิญ ขอบุญวันนี้จงส่งถึงผู้มีเจตสัทธาร่วมสุดมว์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิน้นประสบความสําเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคละมานทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทนะสารและสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตจยันทำสำเร็จในการปัจฉนากรรมฐานเกิดปัญญายาญและเจริญด้วยจตรุรพิษพรชัทั้งสี่คืออายุบรรณะสุขาพลาเธอร์คอนุโมทนาอุญกับครอบครัวยอดเศรีฐีทุกท่าน